ลำพูนจัดหนักคว้า Ricardo Lopes อดีตดาวยิงแชมป์เอเชีย สำหรับดาวยิงชาวบราซิเลียนวัย 33 ปี เริ่มต้นอาชีพฟุตบอลในบราซิลกับสโมสรชัวโนในปี 2013 ซึ่งเป็นสโมสรระดับล่างของบราซิล และเล่นให้กับอีกหลายสโมสรในบ้านเกิดก่อนที่จะย้ายไปเล่นในต่างประเทศ ซึ่งโดยทั่วไปนักเตะบราซิลส่วนมากที่อยากจะมีชื่อเสียงโด่งดังในเวทีโลก มักจะย้ายไปค้าแข้งในลีกของยุโรปก่อน ถ้าตัดสินใจเลือกที่จะออกมาค้าแข้งในต่างประเทศแล้ว แต่ผิดกับโลเปส ซึ่งเจ้าตัวเลือกที่จะบินตรงมายังทวีปเอเชีย และตัดสินใจเซ็นสัญญากับเจจูยูไนเต็ดทีมในเคลีกของเกาหลีใต้ ซึ่งในช่วงปีแรกโลเปสก็ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจ โดยลงสนามไปทั้งหมด 30 นัดและทำไปได้ 11 ประตู สำหรับนักเตะต่างชาติที่เข้ามาร่วมทีมในขวบปีแรกถือว่าทำผลงานได้ดี ซึ่งผลงานดังกล่าวทำให้โลเปสเป็นกำลังหลักของเจจูยูไนเต็ด จนในปีถัดมาโลเปสจะถูกดึงไปร่วมทัพกับทีมยักษ์ใหญ่ของเคลีกอย่างชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ และแน่นอนโลเปสไม่ทำให้ผิดหวัง ซึ่งเจ้าตัวสามารถพาชุนบุกคว้าแชมป์เอเชียหรือ AFC แชมเปี้ยนลีกซึ่งเป็นถ้วยใบใหญ่ที่สุดของทวีปเอเชียมาครองได้ ซึ่งเจ้าตัวสามารถทำได้ 3 ประตูกับอีก 5 แอสซิสต์ แน่นอนว่าการคว้าแชมป์เอเชียในครั้งนี้โลเปสถือเป็นคนสำคัญของทีม และในปีถัดมา Ricardo Lopes ยังสามารถพาชุนบุกคว้าแชมป์ลีกสมัยที่ 5 ของทีมไปครองได้ ซึ่งเจ้าตัวทำไปได้ 10 ประตูในลีก และด้วยผลงานอันโดดเด่น ซึ่งทำให้ Ricardo Lopes ได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่มีผลงานโดดเด่นที่สุดของทีม และในปี 2018 และ 2019 Ricardo Lopes ก็ยังสามารถพาชุนบุกคว้าแชมป์ลีกไปครองได้ ซึ่งเป็นการคว้าแชมป์ลีกติดต่อกัน 3 สมัย และถ้าเปรียบชุนบุกเป็นทีมหนึ่งทีมในยุโรป ก็คงจะเปรียบเสมือนกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่สามารถคว้าแชมป์ลีกมาครองได้เป็นว่าเล่น สำหรับผลงานส่วนตัวของ Ricardo Lopes สมัยค้าแข้งกับชุนบุก เจ้าตัวสามารถคว้าแชมป์กับชุนบุกไปได้ถึง 4 แชมป์ โดยเป็นแชมป์ลีก 3 สมัย และแชมป์ AFC แชมเปี้ยนลีกอีก 1 สมัย นอกจากนี้ Ricardo Lopes ยังได้รับการคัดเลือกให้ติดทีมยอดเยี่ยมในปี 2016 และปี 2018 อีกด้วย มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ Ricardo Lopes เคยยิงประตูใส่บุรีรัมย์ได้ในเกม ACL ด้วยนะฮะ ก่อนในปี 2020 โลเปสจะตัดสินใจย้ายไปเล่นให้กับเซี่ยงไฮ้ SIPG ทีมยักษ์ใหญ่ของลีกจีน และสามารถช่วยให้ทีมจบอันดับที่ 3 ของลีกได้ และจากนั้นเจ้าตัวก็ได้โลดแล่นไปเล่นให้กับหลายทีมทั้งใน J2 กับชิบะยูไนเต็ดก่อนย้ายไปลีกยูเครนและกลับมาเล่นในเคลีกซึ่งเป็นลีกที่เจ้าตัวคุ้นเคยกับซูวอน FC และบูซานเฮปาก่อนในปี 2024 เจ้าตัวจะตัดสินใจมาค้าแข้งในไทยลีกกับลำพูนวอริเออร์สำหรับตำแหน่งการเล่น Ricardo Lopes มักจะเล่นในตำแหน่งปีกซ้าย นอกจากนี้เจ้าตัวยังสามารถเล่นได้ในตำแหน่งปีกขวาและกองหน้าได้ ซึ่งข้อได้เปรียบตรงนี้เองทำให้เจ้าตัวมีความยืดหยุ่นในการเล่นหลายตำแหน่งสำหรับ Ricardo Lopes ถือเป็นนักเตะที่มีโปรไฟล์สูงคนหนึ่งนะครับ ต้องมารอดูกันว่าการใช้บราซิล connection ของอเล็กซานเดร์ กามาจะพาลำพูนวอริเออร์พุ่งทะยานไปได้ไกลแค่ไหนในลีกและบอลถ้วย